วิญญา
เปลี่ยนละครเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ชื่อวิญญาแล้วชื่อบัวทองนะคะ เรียกบัวทองสิ
โอ้ยตายแสงไม่มี
บัวทอง
น้ำเสียงแบบว่า
ไม่เอาอ่ะเอาคุณวิญญาดีกว่า
นั่น
เหรอเดี๋ยวให้ละครออกก่อน
รอก่อน
โอเค
แสง
โอเคคืออะไร
กิน
ใครไม่เอา พี่ไม่ดึงรถใครเกิดก่อดังขึ้นมา
มันถ่าย
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้แปรงฟันอีก
ยังไม่ได้แปล
จริงเหรอ
จริง
เอ๊ะแมงฟันน่ะ เหม็นน่ะ
ไปแล้วเหม็น <laughs> มี telephone
ขอบคุณค่ะพี่สี
มี telephone ให้พี่กีไหม
ค่ะ เหนื่อยไหมกรีน
อยากให้พี่กินใช้โทรศัพท์เยอะ
มัน
ฮะทำไมอะพี่ก็มีอยู่แล้วอะ
พี่ไปนั่งรอหน้าห้องน้ำรอกรีนอยู่ นึกว่าจะเดิน
ข้างในอย่างเดียวเลยค่ะ
นึกว่าจะออกมาข้างนอกบ้าง
ออก
ไม่ออกเลย
เพราะถ่ายตลอดเลยแล้วก็มีหยุดแป๊บเดียวเอง
เห็นคนอื่นเขาเดินออกเดินไปเดินมาเราก็รอเมื่อไหร่จีนเราจะออกมา
นั่งทำกันบ้านอยู่ด้วย
เอาพี่กิน
ไม่ไปไปทาง
นะ
ไปทาง
เอา
อ้าวนั่นไง
โบกเลย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
พอมองเห็นไหม
ให้เปิด
ไม่เปิดหรอก
พอมีแสงริบหรี่ริบหรี่
นี่สวยไหม
ฮะ
สวยไหม Yes
เนี่ย
Yes แปลว่าอะไร Yes แปลว่าหล่อ ใช่ จริงเปล่าน้ำมะพร้าว
ไฟหมดแล้วเหรอ
ไปหมด
<laughs> ไฟหมด
ไหนก็ไปหมด
ไฟมันดับไอ้นี่
มันใช้ระยะกว้างเราไปใกล้ไม่ได้
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ใครอ่ะ
สวัสดี
ใคร
น้องมีน
ไปแล้ว
อ๋อน้องมีน
ไปแล้วนะคะ
นู่น
ค่ะ
วันนี้ถ่ายละครต่อด้วย
จ้า
พี่กิน
นี่ไปเหรอ
คุณวิญญาดูด้วย
แล้วทำไมเหรอ
ไม่อะ
ไปส่งดิ
เอาให้พี่กินไม่ลืมนะ
อะไรพูดอะไรหรอกคุณ
นี่แม่บอกอะไร
นี่ มาม่าเกาหลีอ่ะให้พี่กินทาน
อามาเกาหลี
มามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ยู ไว้เดี๋ยวไปคุยกันในเฟซบุ๊กนะ
ป้าส่งไปสวัสดีครับพี่กินแล้วพี่กินเหนื่อยแล้วแล้ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ให้เจอโกน
ไม่เอาอ่ะ โทรได้โทรก็ไม่ได้เนี้ย
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก
อะไรนะ
เอาโทรศัพท์บอกให้เจอมาเร็วสวัสดีครับสวัสดีพี่กิน
วันนี้จะทำพี่กีไป บ้านที่คุณวิญญา
ว่าพี่กินเดียว
เหรอบ้านกระท่อมอ่ะนะ
ฮะ
ไปแล้ว
บ๊ายบายจะกิน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิญญา
ค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณ